วันนี้เราจะไปกาดนัดจีนยูนานไปหาของอร่อยๆทานกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ กาดนัดจีนยูนานตั้งอยู่หลังไนท์บาซ่านะคะ ที่นี่มีชุมชนของชาวจีนยูนาน ซึ่งเป็นชาวมุสลิมตั้งอยู่ ของที่นี่จึงมีหลากหลายให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้สด ซึ่งผักบางอย่างเราอาจจะไม่รู้จักและไม่คุ้นตากันเลยก็ได้นะคะ เครื่องปรุงของชาวจีนยูนานก็มีให้เลือกหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเผ็ดมากเผ็ดน้อย เปรี้ยวหวานมันเค็มมีทุกอย่างเลยค่ะ ชาวจีนยูนานนิยมทานผักดองกันนะคะ พ่อค้าแม่ค้าที่นี่จึงมีผักดองมากมายหลายแบบมาให้เลือกกันเลยค่ะ ในส่วนของเนื้อตากแห้งก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อน้ำค้าง หมูน้ำค้าง เนื้อแพะนมแพะ เนื้อไก่ก็มี ในส่วนอาหารทานเล่นก็มีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นซาโมซ่า ข้าวเหนียวดำ ซูยี มันแก้ว โรตีทอด ข้าวโพดทอดก็มี ข้าวหนุกงาก็มา โอ้ยกำลังพองตัวเชียวค่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บจะแตกไหมเนี่ย ถัดมาไม่ไกลก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น น้ำร้อนๆ เนื้อนุ่มๆ โอ้ย น่าทานเชียวค่ะ ตามมาด้วยเสี่ยวหลงเป่าที่เพิ่งนึ่งสุกจากเตา อืม ถัดมาใกล้กันเป็นเต้าหู้อุ่นหรือข้าวฟืนอุ่น หน้าตาน่าทานเชียวค่ะ นอกจากนี้ยังมีอาหารอิสลามมากมายที่ทานคู่กับโรตีให้เพื่อนๆได้เลือกทานกันเลยนะคะ